อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านก็มาเจอกันกับผมผศินอินดี้กับรายการแกะกล่องส่องพระ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ศึกษากันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นวัตถุมงคลของพระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์แห่งวัดดอนทองจังหวัดชลบุรีนั่นเอง วันนี้พิเศษหน่อยเอาวัตถุมงคลเหรียญสร้างน้อยและพิธีนะครับการปลุกเสกดีมากๆเป็นการปลุกเสกเดียวและที่สำคัญมวลสารแน่นจริงๆก่อนที่เรานะครับจะมาดูหรือว่ามารู้จำนวนการสร้างและมวลสารมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดู ภาพวัตถุมงคลกันก่อนนะก่อนที่เราจะดูเหรียญจริงเรามาดูภาพวัตถุมงคลกันก่อนนะครับจากภาพนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นภาพของ พระอาจารย์เนี่ยนั่งเสืออยู่นะก็คือวัตถุมงคลรุ่นนี้มีที่มาและภาพภาพนี้ก็มีที่มาเช่นเดียวกันนะมีลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นะครับที่ศรัทธาในพระอาจารย์ก็เลยเขาเป็น นักภาพนักจิตรกรรมนักวาดภาพเนาะอ่าเขาก็เลยศรัทธาในตัวของพระอาจารย์ก็เลยขออนุญาตนะครับวาดภาพเพื่อที่จะถวายให้พระอาจารย์เนาะก็คือเป็นภาพนี้อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพเต็มๆนะที่ภาพที่วาดภาพถวายก็คือภาพนี้นะครับที่เป็นภาพวัตถุมงคลที่เป็นล็อกเก็ตแล้วก็หลายๆคนเห็นอยู่ใครที่ไปที่วัดดอนทองนะก็จะเห็นภาพภาพนี้ติดอยู่ตรงบริเวณที่พระอาจารย์นั่งอยู่นะครับก็จะเป็นภาพอย่างนี้เลยเนาะเป็นภาพจริงนะภาพนั้นแล้วก็ มีลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ศรัทธาในพระอาจารย์นะก็เลยเห็นภาพภาพนี้เลยชอบนะก็เลยจะขอก็เลยขออนุญาตพระอาจารย์เนี่ยนะครับขอสร้างวัตถุมงคล ลูกศิษย์ลูกหาคนนั้นก็เลย ไปทำการขอใบมาเพื่อที่จะขอการจัดสร้างนะเพื่อที่จะไปขอสร้างวัตถุมงคลอย่างถูกต้องเนาะก็เลยได้สร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้มานะครับจำนวนการสร้างน้อยมากวัตถุมงคลรุ่นนี้จำนวนการสร้างอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ จำนวนการสร้างจะมีอยู่สองแบบเนาะก็จะมีแบบ ตะกรุดสามดอกนะสร้างสิบสามองค์ ตะกรุดหนึ่งดอกสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะเฮ้ยบางคนนะครับอยากจะรู้แล้วสิหรือว่าไม่ค่อยเห็นว่าตะกรุดสามดอกเป็นแบบไหนวันนี้ได้รับชมกันแน่นอนครับ อ่ะ นะนี่นะครับดูจากภาพนะมาดูทีทีละภาพนี่คือมวลสารครับมวลสารในการปลุกเสกนี้มีอะไรบ้างนะ อ่าก็คือภาพนี้เลยก็จะมีเนื้อผงว่านเมตตาร้อยแปดและผงอิทธิเจสายเมตตาของหลวงพ่อเยี่ยม นะบางคนไม่รู้นะครับหรือว่าสงสัยหลวงพ่อเยี่ยมคืออ่าท่านเป็นใครเนาะหลวงพ่อเยี่ยมเนี่ยก็คือครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์นั่นเองนะนี่ นะครับแล้วก็จะมีผงธูปในอุโบสถด้วยในการปลุกเสกเนาะนี่คือภาพโดยรวมสวยจริงๆนะครับนี่คือภาพผมอยากจะให้ดูกันเต็มๆจังเลยนะครับนี่ นะ สวยมาก ในพิธีการปลุกเสกบอกได้เลยว่า พระอาจารย์เนี่ย นำทุกเหรียญเนี่ยมาใส่ในอุ้มมือของอาจารย์ อ่าใส่ในอุ้มมือแล้วทำการปลุกเสก นะแล้วก็กลายมาเป็นวัตถุมงคลให้ทุกคนได้สะสมได้บูชากันนะนี่นะครับ ลักษณะของเหรียญนะลักษณะของเหรียญเป็นแบบนี้ นะครับลักษณะของเหรียญดู นะ อ่าจะมีให้ดูอยู่สององค์นะครับจะมีให้ดูอยู่สององค์ นะสององค์นี้มีความแตกต่างกันนะครับมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะ นี่อย่างที่ผมบอกนะรู้กันอยู่แล้วเมื่อกี้ว่าจำนวนการสร้างมีอยู่สองรูปแบบคือแบบที่หนึ่งคือเป็นการฝังตะกรุดสามดอก นะก็จะมีดอกเงินดอกทองดอกนาคนะครับที่ในการสร้างและในแผ่นตะกรุดเนี่ยพระอาจารย์ได้เขียนยันไว้นะก็คือคำเดิมเลยนะครับเป็นมะอะอุ นะมะอะอุเขียนไว้ทั้งสามแผ่นเลยแล้วก็ทำการ อุดเข้าไป อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบที่สองจำนวนการสร้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นในการสร้างเนี่ยคือสร้างเพื่อแจกลูกศิษย์ นะครับส่วนอองค์ที่สร้างสิบสามองค์เนี่ยสร้างมาเพื่อที่จะแจกกรรมการผู้ที่ช่วยงานในการสร้างวัตถุมงคลนั่นเองเนาะวัตถุมงคลรุ่นนี้สุดยอดมากดีมากและสร้างน้อยทุกคนนะครับได้รู้กันแล้วว่า มวลสารในการจัดสร้างนี้มีอะไรบ้างเนาะก็บอกไปแล้วเรามาดูเหรียญจริงกันเลยดีกว่านะครับ เหรียญจริงเป็นแบบนี้ สวยไหมครับ ผมว่าสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูเลย นะ จำนวนการสร้างน้อยแล้วแล้วก็เหรียญนี้ได้เอาไป เลี่ยมกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาหาผมนะ ดูภาพ สุดยอดไหมเหมือนภาพจริงเลยนะครับอย่าลืมนะครับภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือภาพวาดนะครับแล้วเอาภาพวาดเนี่ยมาทำเป็นถ่ายรูปไปทำเป็นวัตถุมงคลเหรียญล็อกเก็ตนะ สุดๆเลยนะครับรุ่นนี้ มวลสารเนี่ยบอกได้เลยว่า มีความพิเศษมากกว่านี้ที่ผมได้ข้อมูลมาและไม่สามารถที่จะ นำมาเผยแพร่ได้แต่บอกได้เลยว่ามวลสารแน่นมากๆใครได้บูชาถือว่าเป็นพุทธคุณอย่างยิ่ง นะ อ่ะมาดูนะครับด้านหลังกันด้านหลังเนี่ย สวยไหมสวยมากๆนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะเรามาดูนี่คือตะกรุดเงินนะครับ แล้วก็ทำการเขียนอักขระไว้เรียบร้อยว่ามะอะอุความหมายหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าความหมายคืออะไรคือเป็นคาถาครอบจักรวาลนะก็คือช่วยหลายด้านมากๆนั่นเองนี่ ยังมีรอยให้เห็นอยู่นะครับถึงแม้เราจะฝังลงไปลึกๆแต่ยังมีรอยจานของพระอาจารย์อยู่ในเรื่องของอักขระเนาะแล้วก็มีการฝัง ติดจีวร ด้วยนะจีวรองค์นี้ ดูจากการส่องเหมือนเปียกๆหน่อยนะครับเหมือนเปียกๆหน่อย เนาะ มาแล้วครับแล้วบางคนสงสัยว่านี่คืออะไรแน่นอนครับนี่คือเป็น แผ่นเงินแท้นะครับทำการต่อโค้ดณรวยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มาดู มวลสารกันลึกๆนะครับว่าเออเราสร้างวัตถุมงคลเนี้ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบผ่านมาก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะปีปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะผ่านมาเกือบห้าปีละนะมาดู นี่คือสุดยอดมวลสาร นะ โอ้โห แบบว่ามองดูแล้วแบบ เก่ามาก นะแล้วก็มีเหมือนมีน้ำด้วยนะ เห็นน้ำฉ่ำๆไหมนะครับน่าจะเป็นน้ำมันครับน่าจะเป็นการน้ำมันอยู่ใน เหรียญวัตถุมงคลที่อ่าออกมานะ สุดๆเลยนะครับอย่างสวยเลย นี่ นะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับมาผสมมาเป็นวัตถุมงคลถือว่ารวมมวลสารได้เยอะมากๆเอามาสร้างเป็นวัตถุมงคลของพระอาจารย์นะวัตถุมงคลรุ่นนี้อย่าลืมนะครับถือว่าเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกมาทุกคนได้เรียนรู้ศึกษาใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆเลยวันนี้นะครับผมก็ได้นะครับนำวัตถุมงคลมาทุกคนได้เรียนรู้ศึกษาก็จะมี เหรียญแบบนี้นะครับคือรุ่นหนึ่งลูกศิษย์ลูกหาเจตนาดีนะครับอขออนุญาตพระอาจารย์สร้างแล้วนำมาถวายวัดแล้วพระอาจารย์ก็ทำการปลุกเสกนะ โดยที่วางไว้ที่อุ้งมือตัวเองแล้วก็ทำการปลุกเสกหลายหลายครั้งนะแล้วก็เอามาเป็นวัตถุมงคลแจก ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปบูชานั่นเองเนาะส่วนรุ่นสองนี้นะครับความแตกต่างกันคือพระอาจารย์ตั้งใจหรือว่ามีเจตนาที่จะสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมาเนาะเมื่อเห็นสมควรเมื่อถึงเวลาท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมาก็คือ เป็นฉากทองนั่นเองจำนวนการสร้างก็น้อยอยู่เหมือนกันนะครับสี่ร้อยเก้าองค์นะเจตนาทุกสิ่งทุกอย่างคืออ่าพระอาจารย์ได้ออกแบบเองทั้งหมดนะครับรุ่นนี้ นะอ่ะมาดูรุ่นต่อไปนะครับคือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสองนี่จะเป็นล็อกเก็ตสี่เหลี่ยมหิ้งคูบารมีคูรุ่นหนึ่งนะครับแต่ละอัน อันนี้ก็คืออ่ารุ่นหนึ่งบารมีรุ่นหนึ่ง นะครับเป็นนั่งเสือภาพสองเป็นรูปพระอาจารย์เต็มตัวนั่งสมาธิอยู่ขัดสมาธิอยู่นะครับมาส่วนรุ่นสามก็คือเป็น หิ้งคูนั่นเองนะถือว่าไม่พลาดนะใครอยากจะเก็บเป็นชุดรีบหานะครับผมก็เก็บเป็นชุดเหมือนกันเนาะด้วยความศรัทธานะครับถึงได้วัตถุมงคลนี้มาเพื่อที่ให้ทุกคนได้เรียนรู้ศึกษาเข้าถึงว่าวัตถุมงคลของพระอาจารย์นี้มีรุ่นไหนบ้างนะอ่านะครับฝากไว้ด้วยเนาะโอเคนะครับถือว่าเป็นเวลาที่พอเหมาะพอสมควรในการสร้างคลิปขึ้นมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ศึกษาวันนี้นะครับผมผศินอินดี้ถ้าพูดผิดประการใดนะต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยผมมีเจตนาแค่ว่าจะนำวัตถุมงคลมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ศึกษากันเท่านั้นนะครับ อืมก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยในกรณีศึกษานะครับ แค่ศรัทธาบารมีก็เกิดนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับสำหรับผมผศินอินดี้นะวันนี้ขออนุญาตนะครับจบคลิปนี้ไว้เพียงนี้สุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวยนะ